ว้าวมีไข่เยอะเกินอ่ะ ทำไมจะได้จับ ให้ดูดิ โอ้มีไข่เยอะเกินอ่ะทุกคน ใช่ไหมดิมอ
เออใช่เลยใช่เลย
ใช่เลยใช่เลย
มีเยอะไหมเนี่ย
ดิมอ มีเยอะจี
มาเยอะจริงๆเหรอ
เยอะจริงๆเลย โอ้กัดชิบหายเลย โอ้ทุกคนมันกัดนะโอ้โหโอ้ยดิมอฮ่า ขอบล้อดิมอนี่โอ้โห โอ้ทุกคนน่ากินเยอะเกินใช่ไหมดิมอ
ใช่เลยใช่เลย
ใช่เลยใช่เลยโอเค ดิมอมดกัดไหม
กัดเลย
กัดเลย
ก็ว่า เด็ดถ้าหนึ่งเป็นเลย ถ้าแม่วานเนี่ยก็เพราะว่ามาแม่มดแดงเนี่ย
มันไม่ดีใช่ไหม
มาไม่หนี
ต้องวางแล้วเมื่อกี้ติมอบอกว่าต้องวางแล้ว
ว่าเด่น
มาแดด ต้องวางในที่ที่มันมีแดดนะทุกคนมดจะได้หนีไงทุกคนโอ้โหมานี่นี่นี่
หมดเธอเนี่ยแปลงเก่งไหนวะเนี่ย
หมดเธอไปไว้ที่มีแดดครับติมอ โอ้ดูแล้วน่ากินน่ากินมากเลยนะใช่ไหมติมอ
ใช่เลยใช่เลย
ติมอมาดูดิเดี๋ยวมันจะหนีอ่ะมาดูดีๆ
เออเออ คือมากาดเยอะ
อะไรนะ
มัวมากาดเยอะเกินอ่ะ
มากัดเยอะเกินจริงไหมล่ะ
เจ็บมากมากเลย
เจ็บมากๆเลยแต่มาอร่อยใช่ไหม
เออ
อร่อยต้องทนใช่ไหม
ใช่ใช่
ทนหรือไม่ทน
ทนทน
ทนทนโอเค แต่อันนี้นี่มันจะไม่โตเต็มที่นะทุกคนใช่ไหมติมอ
ใช่เลยใช่เลย
ถ้าโตเต็มที่นี่เท่าไหร่เท่าไหร่ใหญ่เท่าไหร่
ท่อนี้เกลียว
ถ้าอันนี้คือ ติมอบอกว่าถ้าโตเต็มที่ในท่อนนี้เกลี้ยเลย เออติมอนี่ขี้โม้หรือเปล่าวะ
ไม่ใช่ไม่ใช่จีจี
ตอนเด็กที่นี่นิดเดียวไม่ใช่เหรอ
ไม่นิดเดียว
เออจอดดิเนี่ย เท่านี้กล้วยแล้ว
อืม ไปแล้วไปจีจีออน
ไปจุดทีอ้อไปจุดที แค่อันเดียวพอแล้วเนาะเราไม่หาต่อใช่ไหม
หันตัวดิ
ไม่หาต่อแล้วอันเดียวก็เยอะเกินแล้วใช่ไหม
ไม่เยอะเกินพอแล้วอีก
ไม่เยอะเกินหรอเยอะเกินแล้วอันเดียวน่ะ
มาพอแล้วอีก
ไม่พอนี่มีนี่ไม่เห็นเหรอ
มามีอีกแต่มากาเยอะเกินกัน
มากัดเยอะเกินเว้ยมากัดเยอะเกินทุกคนดูประกาศมืออ่ะโอ้โห
มลไม้เจ๊เจ๊
กัดเยอะเกินติมอจะไปทำกับข้าวกี่ใช่ไหมติมอ
ใช่เลย
ใช่เลยโอเคไปกันเลย
ไป
จ้าทุกคนตอนนี้เราจะมาทำกับข้าวกินกันเลยใช่ไหมติมอ
ใช่เลย
ใช่เลยนี่ไงนี่คือไข่
หมูแดง
หมูแดงอันนี้คือ
ลูกกอด
ลูกกอ <laughs> ลูกกอหรือเปล่าวะ ลูกกอหรือเปล่าวะไม่รู้นะถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์บอกติมอด้วยติมอไม่รู้
Okay.
อันนี้มี
พริก
พริกอันนี้มี มีอะไรแล้ว
หอมหวาน
กระเทียมไม่ใช่เหรอ
กระเทียม
เออกระเทียม
ลึง
อันนี้นี่คืออะไรไม่รู้นะ สีมอรู้ไหม
ไม่รู้เลย
ไม่รู้ เฮ้ยมดกัดก็มีพริกมีเกลือนะมีเกลืออยู่ตรงนี้โอเค
ชูรส
มีพริกมีมีพริกมีชูรสผู้ผิด โอเค
มีเกลือกับชูรสไม่มีพริก
เออ เออมีเกลือกับชูรสโอเคเราทำกับข้าวกินกันเลย
เอ้ย
โอเคมาดูนะ แล้วเราก็ใส่ในนี้ อย่างนี้เลยติโมง่ายดีใช่ไหม
ใช่
ง่ายไหม
ง่ายเลย
ง่ายเลยโอเคง่ายเลย นี่เลย อืม อันนี้นี่บิดเลยนะบิดดิติโมเอาลูกที่มาแก่ๆดิ อันนี้บิดอย่างนี้เลยนะทุกคน บิดอย่างนี้นะ อันนี้เราจะหาพริกอย่างนี้นะทุกคน เอ้ยมดกัดครับติโม มดกัดไหมติโม
กัด
เจ็บไหม
เจ็บ
เจ็บด้วยเหรอมดตัวเล็กกว่าเราไม่ใช่เหรอ
อืม
แต่มัน
มันก็มีฟันด้วย
ก็มีฟันด้วยไม่เห็นมีเลย
โอ้ย
อันนี้นะทุกคน มันเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่เราต้องเติมน้ำนะถ้าไม่เติมน้ำกินไม่ได้มันคือน้ำซุปกะเหรี่ยงนะ
Okay.
น้ำซุปกะเหรี่ยงทุกคนมาอร่อยมาก เขาเรียกว่ายังไงนะติมอกะเหรี่ยงภาษากะเหรี่ยงเขาเรียกว่าอะไรน้ำซุปกะเหรี่ยงเนี่ย
แต่จุทีครับ
ตาจุที
อืม
ตาจุทีถ้าคนไหนเคยกินตาจุทีนี่ก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะว่ามันรสชาติเป็นยังไงแล้วมันอร่อยยังไงแล้วมันยังไงอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นคอมเมนต์บอกกันได้ใช่ไหมติมอ
ใช่เลย
เออทุกคนเราจะต้องไปตัดน้ำก่อน
Okay.
ไม่งั้นเรากินไม่ได้เพราะว่ามันจะเป็นมาเป็นน้ำซุปกะเหรี่ยงนะทุกคนใช่ไหมติมอ
ใช่เลย
ติมอไปดู เราต้องไปตับน้ำใช่ไหมติมอ
ใช่เลย
เราไปเลย
ไป
ถ้าไม่ตับน้ำนี่กินไม่ได้ใช่ไหม
กินได้แต่มันไม่อร่อย
ไม่อร่อยไม่ใช่นะถ้าไม่ตับน้ำมันก็จะไม่เป็นน้ำซุปดิ
โอ้น้ำน้ำเนี่ย
โอ้ น้ำไม่ไหล
น้ำเนี่ยพิการแล้วกัน
น้ำไม่การแล้วก็โอ้โห
โอ้ได้กี่วันเนี่ยวันเนี่ย
โอ้โหทุกคนนะไม่มีเลยกินยังไงเนี่ย
โอ้โหทุกคนดูดิ เออ
เราต้องไปทำข้างบนให้มันดีก่อนนี่ให้มันไหลก่อนนะ เดี๋ยวโอ้ทุกคนโอ้
อ่าตัวมา
ก็ทุกคนเมื่อกี้เราไปทำน้ำตรงนั้นนะมันไหลแล้วนี่ตรงนี้เราจะ
Okay.
เอาน้ำใส่ในจานเลยใช่ไหมดิมอ
ใช่เลย
เอาใส่ประมาณไหน
เอ็นเลย
เต็มเลยเยอะเกินไปอ๋อเยอะเกินไปโอเค
พอแล้วพอแล้ว
แล้วแล้ว โอ้มีช้อนสองอันกะ
อ่าอุเนเตอร์ซูซูรุเน่แหละ
บอกตรงนู้นนะ
น่าแบบว่า
นะทุกคนน่ากินมากเลยนะ เนี่ย
อ่าที่ตรงตะเลโอ
อือหือ อือหือ เดี๋ยวคิวดูนะ
อืม
อะไรหรือยังดิมอ
อร่อยแล้ว
อืมอ้วนสุดยอดอร่อยมากเลยมากินข้าวกันใช่ไหมดิมอ
ใช่เลย
เฮ้ยทุกคนเราจะกินข้าวกันแล้วนะเฮ้ยดิมอทำดีๆดิคนละข้างนี่เฮ้ยเร็วฝากเอาเลย เราจะกินแล้วทุกคน อืม
อืม อีกช่อนเนี่ย
เคยชอบ
ขี้เกียจแล้วมึง
อืม
เออไม่
อร่อยมากทุกคน อืม อันนี้เขาเรียกว่าน้ำซุปกะเหรี่ยงนะ ถ้า กะเหรี่ยงเรียกว่าอะไรนะเดี๋ยวมอง
ตาจีที
ตาจืดทีนะ
บอดโดนเราเขา
ถ้าคนไหนเคยกินตาจืดทีนี่ก็คอมเมนต์บอกกันด้วยว่ามันเป็นยังไง สำหรับเราแล้วเราชอบกินใช่ไหม
มาอร่อยไหม
อร่อยมากยอด เป็นไงจิมอ
วิลิกู อร่อยมากเลย
รสชาตินะ มันจะมีกลิ่นของไข่มดแดงนะทุกคนอร่อยมากมันเปรี้ยวๆหวานๆหอม สุดยอด อร่อยกว่านี้ไม่มีแล้วอ่ะ คืออร่อยกว่านี้ไม่มีแล้วอ่ะใช่ไหมจิมอ
ใช่เลย
อืม อืม
อืม
อืม อืมอืม อืม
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 อร่อยมากเลย
อะไรมาเลยดูดิอืม อืมอืม อืม อืม พอรู้เลย เงาเห็นไหม อืม อืม
กลัวอะไรที่
อืม สุดยอดเลยใช่ไหม
ใช่เลย อร่อยมากเลยทุกคน
ทุกคนเรากินหมดแล้วนะดูดิอร่อยมากๆถ้าไม่อร่อยนี่เรากินไม่หมดนะทุกคน
เออ
เฮ้ย แบ่งกันแบ่งกันดิ
เออเดี๋ยวแยกกัน
เดี๋ยวแยกกัน
ข้าวหมูแล้ว
ข้าวหมดแล้ว อันนี้ไม่หมด อันนี้ไม่หมดกินอย่างนี้เลย หมดแล้วมีแต่ลูกกอก มีแต่ลูกกอกทุกคน
ก็ทุกคนเรากินข้าวเสร็จแล้ว
อร่อยไหมจิมอ
อร่อยมากๆเลย
อร่อยมากๆเลยนะ
เออ
อร่อยจริงๆถ้าไม่อร่อยนี่ ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวเรา
ถ้าไม่อร่อยเนี่ยกินข้าวไม่หมด
ดีเข้าไม่หมดอ่ะแต่เราอร่อยมากเราชอบกินมากเขาเรียกว่าน้ำซุปกะเหรี่ยงใช่ไหมจิมอ
ใช่เลย
แต่ถ้าคนกะเหรี่ยงเขาเรียกว่าตาจุที ใช่ไหม
ใช่เลยใช่เลย
เออใช่เลยใช่เลยตาจุทีเว้ยคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด
ไลค์
กดแชร์
แชร์
กด subscribe
แล้วก็กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ
อืมกด subscribe ของท่านมันมีค่ากดให้พวกเราด้วยนะครับ
กดจีจีนะครับใช่เลย
อืม ถ้ากดติดตามให้เราเนี่ยมันมีค่ากับเรามากเลยนะทุกคนจะบอกให้ใช่ไหมมีค่าใช่ไหม
มีค่ามากๆเลย
มีค่ามากๆเลยอย่าลืมกดติดตามนะ
เลย
ถ้ากดให้เรานี่เราจะมีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปต่อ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 ไปใช่ไหมติโม
อืม
ใช่เลย
ใช่ใช่ใช่
เราจะกลับบ้านแล้ว เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า
จุจุ
จุ๊บจุ๊บโอเคไปแล้วบ๊ายบายนะทุกคนเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะทุกคนคิดถึงทุกคนนะครับติโมคิดถึงทุกคนไหม
บ๊ายบาย คิดถึงมากๆเลย
คิดถึงมากเลยโอเค